คีบขาคีบลาอะไร
อันนี้ต้นนี้เขาเกิดเองนะคะ นี่ ลูกนี้เก็บได้แล้วค่ะ
บัน
เก็บไปแกงส้ม
เก็บเร็ว
เอาดิเก็บก่อน
บ้านเรา
นี
บ้านเราได้คีบลาเดี๋ยวเราก็ได้เราควักกันแล้วมีมีมีคนนั่น
่ <laughs> อุ้ย มีคน เอาไปแกงส้มกับปลา อันนี้ลุงนุ่งเนี่ยเปิดดูดิ เกิดเองเกิดเองได้ทานแล้ว ดูดิดูดิ
ตัวนี้ยังเล็กอยู่
เออไว้เอาไว้ควายแก้วตำกระมูนะ
อืม
เอาห่อไว้ต่อห่อไว้ต่อไปเลยลูก
ถ้าไม่โอ้ไม่ได้กินกับแมงวันทอง
ถ้าไม่ห่อไม่ได้ทานค่ะไม่ได้ นี่ยังมีอีกหนึ่งลูก เกิดเองปลอดสาร อ่ะ นี่ดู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 ช่วยค่ะ นี่
เลยดีก็ช่วย
เดี๋ยวก็จะพรุ่งนี้เอาไหมไปตอมกับมู
อืม
ช่วยนะเดี๋ยวนี้นะ นี่
<laughs> ได้ ได้กินนะ
ผลผลิตได้ทานแล้วค่ะ อันนี้เดี๋ยวเอาไปแกงส้ม นี่ เขาเลื้อยขึ้นบนโอ่งน้ำ นี่ ต้นเขา
นี่
นี่
ตอนตอนตอนมันปลูกนี่ก็ไปยังไงมันเสียมัน
นี่ค่ะ ต้นเขาไม่ได้เขาก็เกิดเองค่ะ อยู่ในกระถางเล็กๆ นี่นี่ อยู่ในกระถางเล็กๆก็ได้ทานนะคะ นี่นี่